หวัดดีครับ ผมบ่าวจ่อยลูกอีสานลุ่มน้ำชี จากทาง อีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสนะฮะได้นำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะมาบอกพี่บอกน้องนะครับ ที่พี่น้องติดตามคลิปอยู่ตลอดนะครับ คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่สมุนไพรที่ พี่น้องมักสิบ่คุ้นเคยนะฮะมักสิบ่เห็นนะผมสิถ่ายรูปให้เบิ่งเยอะกันนะครับนี่ บ่ใครคุ้นเคยปานใดดอกคือผมคิดว่านะครับ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่หายากเติบอยู่นะครับบ่ค่อยมีดอก หายากอยู่นะฮะนี่ผมก็ค้นพบมาจากคุณพ่อปู่ย่าตายายคุณพ่อใหญ่อยู่เฮียน นะฮะเพิ่นเป็นปราชญ์เก่า นะฮะเพิ่นได้ปลูกไว้หลังบ้านก็เลย มีโอกาสได้สอบถามนะครับ เพิ่นนะฮะ เป็นพืชคล้ายๆกับผักแป้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็คือผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะผักแป้น ผมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็คือผักแป้นนะครับนะพี่น้องเบิ่งคักๆนะฮะที่ผมถ่ายเบิ่ง ว่านผักแป้นคักๆนั่นล่ะเบิ่งจังไดก็ได้นะครับ เป็น นี่หัวมันครับหัวมันนะฮะนี่หัวมัน หัวก็คือหัวผักบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยหัวผักบัว ผักบัวบ้านเฮานี่แหละฮะ ซื้อยาในตัวยาสมุนไพรพื้นบ้านตัวนี้นะครับ ที่เฮา ถาม ปราชญ์ผู้เพิ่นฮู้จักนะฮะ เพิ่นได้แนะนำเพิ่นได้บอกนะฮะเป็นหว่านสารพัดพิษนะครับหว่านสารพัดพิษ รักษาได้นะฮะเช่นงูกัดนะครับไปไร่ไปนา ไปหัวไปสวน ไป เกี่ยวหญ้านำคันแท่หรือไปในดงน้ำป่านะฮะไปพ้องู โดยเฉพาะงูในบ้านเฮาก็สิมีงูเขียวหางไหม้แน่นะฮะในภาคอีสานเฮางู ที่อันตรายที่สุดก็คือเป็นงูเห่านะครับโดยเฉพาะสิเป็นงูเห่างูทับท่าน แต่ว่าก็หายากอยู่ดอกครับแต่ว่า งูที่พ้อมากตามบ้านตามหัวตามสวน นะครับก็คือเป็น งูเขียวหางไหม้นะฮะส่วนมากต้นไม้ต้นไหลมันเกิดน้ำเฮียนน้ำซ่านเฮา มักสิพบสิพ้อนะฮะปีนเข้าไปในบ้านในซอง นะฮะสิกัดกัดแล้วก็บวมได้พี่น้องเอ้ยบวมนะครับบวมถึงอันตรายได้ ไปหาหมอบ่ทัน หรือบ่มียาสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งได้นะที่รักษาได้นี่ก็คือ อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ นี่คือหว่านนะฮะหว่านสารพัดพิษหว่านงูเพิ่นเอิ้นหว่านงูเหลือเบิ่งแล้วก็คือกับผักแป้นนะฮะแต่กินบ่มีนะฮะกินบ่มีอยู่ซื่ออยู่นะฮะ กินผมลกขึ้นมานี่จากนี่ละหัวมัน นะครับคือหัวผักบัวนี่เป็นตะคั่นสมได้อยู่ <laughs> นะครับ สรรพคุณมันก็รักษานะฮะ รักษาพวกถอนพิษต่างๆ นอกจากงูแล้วก็ มีพวกตะขาบกัดนะครับแมลงป่องหรือไปไฮ่ไปนาไป สาสร้างสาหลุมสาป่านะครับถืกปลาดุกปักนะฮะ นี่ก็สามารถเอามา ใส่สรรพคุณรักษาได้นะครับ นี่คือว่านงู หายากพี่น้องนะครับหายากบางเฮียนบางซ่านบ่มีดอกนี่เพิ่นเอามาได้แถวทางอำเภอกันทรลักษ์กันทรมทางศรีสะเกษ นะครับเอามาปลูกไว้ เป็นว่านที่มหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งนะฮะ เอามาปลูกไว้เฮียนใดก็สร้างนะฮะปลูกไว้นี่มันบ่ดนนะฮะสิมักสิเห็นงูเข้าบ้านเข้าซ่องนะเป็น มหัศจรรย์อยู่นะฮะเป็นความเชื่อถือของ โบราณนะฮะว่านชนิดนี้นะฮะเอามาปลูกไว้นี่มักสิเห็นนะฮะเห็นงูไต่เข้าแถวบ้านแถวซ่อง นะครับแต่บ่กัดดอกนะครับบ่กัดนะครับ นี่คือ เป็นว่านงูว่านสารพัดพิษนะฮะรักษาได้วิธีการ เอาไปรักษาก็บ่ยากนะฮะอันนี้เอาหัวมันเนี่ยหัวมันที่ผมลกเนี่ยฮะเอาไปล้างดีๆดีๆนะฮะล้าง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 ปอกออกแล้วก็ล้างนะฮะนี่ ปอกออกดีๆนะฮะนี่บ่ได้ล้างนะฮะปอกออกดีๆปอกออกแล้วก็ล้าง นี่ใบมันคือผักแป้นนะฮะพี่น้องเบิ่งจังได๋ก็คือผักแป้นนะฮะแต่ว่ากลิ่นมัน บ่มีให้อยู่ซื่อนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเอาไปล้างแล้วก็ไปตำใส่ครกนะฮะตำคือตำหุ่งเฮานี่เอาไปตำใส่ครกเฮา มุนๆนะครับตำแล้วก็เอาทั้งใบทั้งหยังมันนั่นแหละตำใส่ครกตำใส่ครก ตำให้มันแหลกๆมุนๆๆนะฮะ ตำให้มันแหลกๆนะฮะตำให้มันมุนๆนี่ต้นมันนะครับ นี่เอาไปตำแล้วเอามาใส่ถ้วยนะครับตำแล้วก็มาใส่ถ้วยเอามาใส่ถ้วยนี่ผมที่ เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง ตำแล้วก็มาใส่ถ้วยเฮานี่แหละนะครับนี่ใส่ถ้วยเฮานี่ นี่ใส่ถ้วยจังซี่ล่ะนะครับนี่ใส่ถ้วย เดี๋ยวผมถ่ายยังบ่ถนัดปานใดนะครับนี่ ใส่ถ้วยตำมุนๆอยู่ก่อนเด้ครับตำให้มันมุนๆอยู่ก่อนนี่ผมยังบ่ได้ตำนะฮะ ล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ตำให้มันมุนๆนะเอาเหล้าขาวนะครับเอาเหล้าขาวเทลง นี่ผมมีตัวอย่างเอาเหล้าขาวมาให้เบิ่งอยู่นะฮะผมเอาเหล้าขาวมานำนะฮะ นี่เหล้าขาวนะครับ เอาเหล้าขาวมานะครับ เหล้าขาวเทลงนะฮะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง นี่เหล้าขาวเทลงนะครับ เทลงแล้วก็ยอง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 นะครับ เทลงแล้วก็ยองยองให้มันมุ่นนั่นแหละครับตำแล้วก็เอาเหล้าขาวเทลง ยองให้มันมุ่นให้มันมุ่นก่อนนะครับ อันดับแรกกินก่อนนะฮะกินก่อนกินจักอึกหนึ่งนะครับกินจักอึกหนึ่งนะฮะ กินเข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็ที่เหลือนั่นคือ เอาไปทานะฮะทาหม่องใด งูกัดนะฮะเป็น ช่วงงูกัดทาไปเรื่อยๆทาไปเรื่อยๆบริเวณงูกัดนั่นแหละตะขาบกัด หรือขี้เข็บกัดนะฮะทาไป มันสิเย็นออกไปเรื่อยๆนะฮะมันสิเย็นเย็นออกไปเรื่อยๆนะฮะมันสิเย็นเย็นเย็นออกไปพิษมันก็สิ เนื้อหนังเฮานี่มันก็สิค่อยแห้งแห้งแห้งมันเห็นกับตาเลยนะครับ เห็นกับตาเลยนะครับนี่เห็นกับตาทาไปทากัดหม่องใดก็ทาหม่องหั้นแหละครับ ทาไปนะครับ มันก็สิ ถ้าเบิดเหล้าขาวนะฮะเอามาลกมาตำใหม่นะฮะตำใหม่ถ้าหากเป็นบาดแผลที่หลายนะครับ ทาไปเรื่อยๆมันสิแห้งไปนะฮะความปวดนะฮะอสรพิษที่มันกัดเฮาเนี่ยมันก็สิค่อยระหาย ระเหยออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ความเจ็บความปวดนะครับมันก็สิค่อยทุเลาลงไปเรื่อยๆนี่คือตัวยาชนิดนี้นะครับเป็นยา ผมคิดว่าหายากแต่ว่าพี่น้องเห็นตามบ้านตามช่องเป็นผักแป้นบ่แม่นนะครับบ่แม่นผักแป้นนะฮะ ก็ผมก็ปลูกอยู่เฮียนอยู่บ้านผมนี่แหละนะฮะพี่น้อง ทางบ้านก็เคยมาขอไปใช้ประโยชน์อยู่นะฮะก็ได้ผลนะครับแต่ก็มีพอให้พี่ให้น้องอยู่สนอกสนใจอยากได้ นะฮะพันธุ์ นะก็ติดต่อมาที่ บ่าวจ่อยลูกอีสาน ใน YouTube ที่ผมนำเสนอพี่น้องเกี่ยวกับสมุนไพร นะครับ บอกมานะฮะเดี๋ยวจะส่งไป ให้พี่น้องปลูกไว้นะฮะตามบ้านตามช่องปลูกใส่กระถางนะครับปลูกใส่กระถางนะฮะ อายุนี่ยาวนะฮะเป็นหัว นะหัวผักบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นตะขั้นสมแซ่บอยู่ <laughs> นะครับนี่คือสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะฮะเป็นว่านสารพัดพิษนะครับ โดยเฉพาะงูนะฮะงูเขียวหางไหม้นี่รับประกันได้นะฮะรับประกันได้ ว่าบ่เกินมื้อหนึ่งนะครับ ว่าบ่เกินมื้อหนึ่งแม้แต่งู สารพัดพิษประเภทงู ต่างๆล่ะ โดยเฉพาะทางงูเห่าเฮานี่ก็คือกันถ้าแก้ทันถ้าหาตัวยาตัวนี้ทันนะฮะสามารถรักษาได้นะครับขี้เข็บแมงงอดปลาดุก ปักนะฮะใช้เวลาบ่โดนบ่เกิน2ชั่วโมง3ชั่วโมง ก็สิทุเลาหายไปเซาปวด นะครับคืออย่างที่ปรุงก็คือต้องเหล้าขาวนะครับเอามาตำใส่ครกแล้วก็ผสมเอาเหล้าขาวเทลงแล้วยองอันดับแรกกินก่อน นะฮะหลังจากกินแล้วก็จังเอามาทานะฮะ อย่ากินเบิดเด้นะฮะทาตามหม่องใดมันมีพิษ นะครับผิวเฮามันก็สิแห้งไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยแห้งไปเรื่อย นะครับนี่คือ สมุนไพรใกล้โตนะฮะเป็นสมุนไพร สารพัดพิษ คือเขาเอิ้นภาษาอีสานบ้านเฮาว่าหว่านงูนะครับ หว่านงู หายากพี่น้อง หายากนะฮะ ตามบ้านตามซองนี่ผมคาดว่าพี่น้องหายากนะครับ สนอกสนใจ อยากจะเห็นอยากจะฮู้นะครับ กดไลค์กดแชร์ บอกบ่าวจ่อยลูกอีสานนะครับ ลุ่มน้ำมูลนะฮะ มีพันธุ์สามารถไปเพาะให้พี่ให้น้องได้ ปลูกตามบ้านตามซอง คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับ ทุกท่านละนะ ที่ติดตามยูทูบของบ่าวจ่อยลูกอีสานลุ่มน้ำชีนะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้องนะครับ ในมื้อหลังผมก็สินำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรมาเสนอพี่น้องทุกๆท่านละที่ติดตามนะ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามยูทูบในช่องของบ่าวจ่อยนะฮะ ลูกอีสานนะฮะ ลุ่มน้ำชีเป็นประจำนะฮะ ขอบคุณเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผู้ถ่ายทำนะฮะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอถือโอกาสลาพี่ลาน้องไปนะฮะ มื้ออื่นก็จั่งพบพ้อกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง หรือหลายชนิดที่ผมพยายามค้นหามาเพื่อประโยชน์พี่ประโยชน์น้องนะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ